สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะให้ความรู้เรื่องการออมเงิน นักเรียนคะ นักเรียนทราบไหมว่าการออมเงินคืออะไร เรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่าการออมเงินเนี่ยมันคืออะไรค่ะ เรามาเรียนรู้คำตอบของการออมเงินนะคะ การออมเงินคือการเก็บเงินรายได้ส่วนหนึ่งไว้ทำประโยชน์ในวันข้างหน้า หรือในอนาคตนะคะ เราอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อย่างเช่น บางครั้งคนในครอบครัวของเราเกิดการเจ็บป่วย เราก็จะได้นำเงินออมนี้ไปเป็นค่ารักษาพยาบาล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหัวหน้าครอบครัว หรือผู้ที่ทำงานหารายได้ให้แก่ครอบครัวของเรา เกิดการเจ็บป่วย ไม่สามารถไปทำงาน หรือไปประกอบอาชีพที่จะมีรายได้มาสู่ครอบครัว ความจำเป็นอย่างยิ่งของเรานะคะ เราก็จะได้มีเงินออมนำมาใช้เป็นการรักษาพยาบาลผู้ป่วยของคนในครอบครัวเราค่ะ การออมเงินแบบง่ายๆ นักเรียนคิดตามนะคะ ถ้าเราออมเงินไว้ที่บ้าน โดยการที่เราหยอดกระปุกวันละสิบบาท เป็นเวลาสิบวัน เราจะได้เงินเท่าไหร่ วันที่หนึ่ง สิบบาท วันที่สอง เป็นยี่สิบบาท วันที่สามเงินของเราจะมีมูลค่าสามสิบบาท วันที่สี่เงินของเราก็เพิ่มมากขึ้นเป็นสี่สิบบาท วันที่ห้าแน่นอนค่ะเงินของเราก็จะเพิ่มเป็นห้าสิบบาท วันที่หก หกสิบบาท วันที่เจ็ดมีเพิ่มอีกสิบบาทก็จะเป็นเจ็ดสิบบาทแล้วนะคะ วันที่แปดเราก็ออมเงินอีกค่ะ เราจะมีเงินแปดสิบบาทเลย วันที่เก้านะคะเงินของเราก็จะเพิ่มเป็นเก้าสิบบาท พอถึงวันที่สิบ เงินของเราจะมีมูลค่าเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะถ้าเราออมเงินไว้ที่บ้านโดยการหยอดกระปุกวันละสิบบาทเป็นเวลาสิบวัน เราจะมีเงินถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนี้นะคะมีมูลค่าเทียบเท่ากับธนบัตร หนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับค่ะ แต่ถ้าเรานำเงินของเรานะคะไปฝากไว้ที่ธนาคาร การออมเงินของเราหนึ่งร้อยบาทนี้ มีการกำหนดระยะเวลานะคะทางธนาคารก็จะมีมูลค่าเพิ่มให้กับเราเรียกว่าเราจะได้รับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนนะคะถ้าเรามีเงินออมจำนวนมากฝากไว้ที่ธนาคาร ดอกเบี้ยผลตอบแทนของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเราก็จะสามารถนำเงินออมนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ การที่สมาชิกในครอบครัว รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดรู้จักกินรู้จักใช้นะคะ เราก็จะมีเงินเก็บออมนะโดยทั่วไปแล้วทุกๆครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้มีการปลูกฝังให้กับบุตรหลานนะคะได้รู้จักการใช้เงินนะคะเห็นคุณค่าของการใช้จ่ายแล้วก็เก็บออมเงินจะเห็นได้ว่า เด็กๆมักจะมีกระปุกออมสินเป็นของตัวเองบางคนนะคะมีกระปุกออมสินหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วแต่ละวันเด็กๆก็จะใช้จ่ายอย่างประหยัดเหลือเงินกลับบ้านเพื่อที่จะไปหยอดกระปุกให้เต็มแล้วนำไปฝากธนาคารเพื่อที่จะได้รับดอกเบี้ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับประโยชน์ของการออมเงิน ประโยชน์อย่างแรกของการออมเงินนะคะ ถ้าเรามีเงินเก็บออม เราก็จะนำไปใช้ในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ เพราะในปัจจุบันนี้การเรียนนะคะ อาจจะต้องมีการเรียนเสริมหรือมีกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนสามารถไปเรียนรู้เพิ่ม เช่น เรียนศิลปะ เนี่ยเรียนดนตรี เรียนกีฬานะคะ ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆได้ช่วยกันเก็บออม เราก็จะสามารถนะคะนำเงินเหล่านี้ไปจ่ายค่าเรียนที่เรามีความสนใจค่ะ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่า ถ้าเรามีเงินเก็บออม วันใดวันหนึ่งนะคะ สมาชิกภายในบ้านเกิดการเจ็บป่วย เราก็จะได้นำเงิน ในส่วนของการออมไว้เนี่ยนะคะ ไปเป็นค่ารักษาพยาบาล นะคะ เพราะว่าการรักษาพยาบาลนั้น ถ้าเรามีเงินออมมากเพียงพอนะคะ เราจะสามารถนำไปใช้จ่ายกับโรงพยาบาลที่เขาให้บริการอย่างดี แต่เขาจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงหน่อย ถ้าเรามีเงินเก็บออม เราก็สามารถนำคนภายในบ้านที่เกิดการเจ็บป่วยนะคะ ไปดูแลรักษาที่โรงพยาบาลที่เขาดูแลรักษาอย่างดี แต่มีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึงนะคะ เงินเก็บออมของเรานะคะ อาจจะต้องมีการจำเป็นนำมาใช้นะอย่างเช่น บ้านเรือนที่เราอาศัยอยู่นะคะ ถ้าเราอยู่บ้าน ที่มีอายุ เป็นเวลาหลายสิบปีนะคะ บ้านของเราอาจจะเกิดการทรุดโทรมนะคะ หรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งต้องมีการซ่อมแซม เช่นหลังคา รั้วนะหรือบริเวณต่างๆนะที่บ้านของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะนำเงินในส่วนของการออมเงินเนี่ยไปใช้ในการซ่อมแซมบ้านนะซื้อวัสดุต่างๆนะคะ จ่ายเป็นค่าแรงให้กับช่างที่มาซ่อมแซมบ้านของเรานะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะบ้านของเราก็จะได้แข็งแรงทนทานนะคะ เราก็จะอาศัยอยู่ที่บ้านของเราได้นะคะ เงินออมส่วนหนึ่งก็จะนำไปเป็นต้นทุนในการประกอบการค้าขายนะคะ เพื่อให้มีกำไรเพิ่มมากขึ้น ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวของเราค่ะ การออมเงินของเรานี้นะคะ จะช่วยเสริมสร้างคุณธรรมนะคะ คุณธรรมอย่างแรกในการที่เราออมเงินนะคะ เราก็จะฝึกความซื่อสัตย์นะ เพราะว่าเมื่อเด็กๆออมเงินหรือหยอดเงินใส่กระปุกทุกวันทุกวันนะคะ เงินของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่บางครั้งเด็กๆอาจจะมีความต้องการที่จะซื้อสิ่งของเครื่องใช้บางอย่างนะคะ เราก็อาจบางคนอาจจะแอบไปแคะกระปุกนะคะ ตรงนี้ถ้าเราได้รู้จักการเก็บออมที่แท้จริงนะคะ จะเป็นการฝึกความซื่อสัตย์ คือเราจะไม่แอบไปแคะกระปุก เพื่อที่จะไปซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นค่ะ ประโยชน์ของการออมเงินโดยตรงนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่รู้จักประหยัดนะคะ ในการที่เรามีรายได้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ให้เงินเราในแต่ละวันนะคะ เราก็จะฝึกในการใช้จ่าย แล้วก็รู้จักเหลือเงินนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บออม ตรงนี้เขาเรียกว่าการประหยัดค่ะ การเก็บออมที่เราเก็บเงินไปหยอดกระปุกทุกๆวันเป็นประจำประจำนะคะ ตรงนี้จะช่วยเสริมสร้างคุณธรรมของเราในเรื่องความมีวินัยนะคะ เพราะว่าทุกๆวันเราจะฝึกตัวเองว่าเราจะใช้จ่ายให้มีเงินเหลือเก็บแล้วนำไปหยอดกระปุกนะคะ ตรงนี้เราจะได้คุณธรรมในเรื่องของความมีวินัยต่อตนเองค่ะ ประโยชน์ของการออมเงินนะคะ จะเห็นได้ว่าในบางครั้งบางโอกาสนะคะ เราอาจจะ รับประทานอยากที่จะรับประทานอาหารอร่อยๆ หรือในโอกาส มีงานเลี้ยงภายในบ้านนะคะ เราก็จะได้นำเงินเก็บออมนี้ไปจ่ายค่าอาหารในมื้อพิเศษนะคะ ในโอกาสพิเศษต่างๆ เป็นการเฉลิมฉลองในครอบครัวของเรานะคะ เราจะได้ใช้เงินออมตรงนี้เป็นค่าอาหารที่แสนอร่อยอร่อยค่ะ การออมเงินนั้นนะคะ หลักสำคัญก็คือเราจะต้องรู้จักการใช้จ่ายนะ เราจะต้องทราบว่านะคะ รายได้ของเราหรือรายรับของเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะ เราก็จะจำกัดในการใช้จ่าย โดยที่จะไม่ใช้เงินเกินตัวนะ เวลาสิ่งของต่างๆในแต่ละวันที่เราใช้อยู่เนี่ย เราต้องคิดพิจารณาว่าสิ่งใดมีความจำเป็นที่เราจะต้องซื้อนะคะ ถ้าสิ่งใดไม่มีความจำเป็น เราก็ควรจะงดนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการออมเงินนะคะ ก็จะทำให้ทุกๆคนในบ้านเนี่ยนะมีรายได้เพียงพอนะคะ รายจ่ายน้อยลงนะคะ แล้วก็จะไม่เกิดหนี้สินนะ เราก็จะเหลือเงินมาเก็บออมไว้ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในยามที่เรามีความจำเป็นค่ะ ในการออมเงินของเรานั้นนะคะ มันจะต้องใช้แรงบันดาลใจที่เราจะต้องฝึกฝนให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่รู้จักการออมอย่างแรกนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงการใช้จ่ายอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วว่านะคะ สิ่งใดนะคะ ถ้าเราได้คิดพิจารณาแล้วนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ควรงดนะคะ ไม่ใช้จ่ายในส่วนนั้น เพื่อที่เราจะได้มีเงินเก็บออมนะคะ การสร้างนิสัยในการออมนี้นะคะ ก็จะทำให้เรา มีเงินใช้จ่ายนะ ครอบครัวของเราก็มีความสุขค่ะ แรงจูงใจอย่างหนึ่งในการออมเงินนะคะ คือเราจะต้องตั้งเป้าหมายหรือกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะคะว่า เราจะเก็บออมเงินนะรายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปีนะคะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้นะบางครั้งเราอาจจะมีจุดประสงค์ในการใช้จ่าย นะคะ เราก็ตั้ง เป้าประสงค์ของเรานะแล้วก็พยายามเก็บออมทีละเล็กละน้อยนะคะ เมื่อนึกถึงจุดมุ่งหมายที่เราจะใช้จ่ายเนี่ยนะเราก็จะเกิดแรงจูงใจ มีความกระตือรือร้นที่จะประหยัดและเก็บออมมากขึ้นค่ะ เด็กๆคะ เราลองมาช่วยกันคิดว่า จะมีวิธีการใดบ้างที่เราจะเก็บออมของเงินของเราเพื่อให้เพิ่มพูนและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด ลองคิดดูนะคะ
กันเถอะ
สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วนั้น การใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่าไม่เกินตัว น้องๆ ได้นำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันกันบ้างหรือเปล่า เราควรซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็น และเก็บออมทุกวันให้เป็นนิสัย เราจะได้มีเงินใช้ในอนาคตค่ะ เรามาทบทวนเรื่องที่ได้เรียนมานะคะ การรู้จักการใช้จ่ายเงินให้เพียงพอกับรายรับ เป็นการสร้างนิสัยให้เราไม่เป็นหนี้ค่ะ โดยเราใช้หลักการใช้จ่ายที่เหมาะสมมาปฏิบัติ คือการที่เรารู้จักซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็น เมื่อมีสิ่งของที่ชำรุดก็ควรซ่อมแซมก่อนที่จะซื้อหามาใหม่ รู้จักจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และรู้จักเก็บออมนั่นเองค่ะ เป็นวิธีการที่ไม่ยาก น้องๆ ลองหยอดกระปุกวันนี้ดูนะคะ
น้องๆ คะ ในห้องนี้มีเงินซ่อนอยู่ห้าเหรียญ ให้น้องๆ ช่วยนำเหรียญมาหยอดกระปุกให้ครบค่ะ
น้องๆได้ทราบหลักในการใช้จ่ายไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเรื่องของการออมอยู่ด้วย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการออมกันให้มากขึ้นค่ะ จะได้ช่วยให้น้องๆเห็นประโยชน์ของการออมมากขึ้นนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ของพลอย ก็อยากที่จะให้พลอยรู้จักวิธีการออมเหมือนกันค่ะ วันนี้วันเสาร์ คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่งจะกลับจากไปตลาดเพื่อซื้ออาหารสดและของใช้ ส่วนพลอยหลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ก็ได้ยินเสียงรถคุณพ่อขับเข้ามาในบ้านพอดี พลอยจึงลงมาช่วยคุณพ่อกับคุณแม่ถือของเข้าบ้าน
วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยคะ เดี๋ยวหนูช่วยถือของไปเก็บในบ้านนะคะ
น่ารักมากพลอย พ่อกับแม่ซื้อของมาฝากพลอยด้วย เป็นกระปุกออมสินจ้า
กระปุกออมสินน่ารักจังเลย แล้วก็ใบใหญ่ด้วย คงจะใส่เงินได้มากมายเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้า ถ้าเต็มกระปุกเมื่อไหร่ เดี๋ยวแม่จะพาไปฝากที่ธนาคารนะ แล้วเมื่อพลอยมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ลูกก็สามารถไปถอนมาใช้ได้ด้วย แต่ว่าลูกต้องรู้จักอดออม จะได้มีเงินมาหยอดกระปุกบ่อยๆ
เงินค่าขนมที่เหลือเก็บก็หมั่นนำมาหยอดกระปุกนะลูก
ได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ หนูจะหมั่นหยอดกระปุกบ่อยๆ จะได้มีเงินเยอะๆ
หนึ่งเดือนผ่านไป ในเช้าวันเสาร์วันนี้ คุณพ่อพาพลอยไปธนาคาร เพื่อนำเงินที่พลอยหยอดกระปุกออมสินจนเต็มกระปุกแล้ว ไปฝากธนาคาร เมื่อเย็นวานนี้ พลอย และคุณพ่อ คุณแม่ ช่วยกันนับเงินจากกระปุกออมสินของพลอย รวมแล้วได้เงินถึง สามร้อยเก้าสิบ บาท คุณตาเห็นว่าพลอยรู้จักประหยัด อดออม จึงขอสมทบเงินเพิ่มให้พลอยอีก สิบ บาท วันนี้พลอยจึงไปฝากเงินที่ธนาคาร เป็นเงิน สี่ร้อย บาท พลอยรู้สึกภูมิใจที่เงินในบัญชีออมทรัพย์ของพลอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พลอยตั้งใจว่าพลอยจะนำเงินออมนี้มาช่วยคุณพ่อ คุณแม่ จ่ายค่ารองเท้าคู่ใหม่ เพราะรองเท้าคู่เก่าเริ่มคับแล้ว น้องๆล่ะคะ ได้หยอดเงินใส่กระปุกออมสินกันบ้างหรือเปล่า และใครมีเงินฝากธนาคารเป็นของตนเองบ้าง ถ้าน้องๆนำเงินที่เหลือจากค่าขนม ไปหยอดใส่กระปุกออมสิน หรือออมเงินแล้วนำไปฝากกับธนาคาร เราเรียกว่าการออมค่ะ การออม คือ การเก็บสะสมเงินเพื่อใช้ในยามจำเป็นในอนาคต ด้วยการประหยัดและเก็บหอมรอมริบทีละเล็กละน้อย ซึ่งน้องๆอาจจะวางแผนการใช้จ่าย เพื่อให้มีเงินเหลือสำหรับการออมมากขึ้นก็ได้ค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆมีเงินเก็บออมกันบ้างหรือไม่คะ แล้วน้องๆเก็บออมเงินด้วยวิธีใดกันบ้างเอ่ยไม่ว่าน้องๆจะมีวิธีเก็บออมด้วยการหยอดกระปุกออมสิน ฝากไว้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือนำเงินไปฝากธนาคาร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ น้องๆควรจะเริ่มเก็บออมตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อปลูกฝังนิสัยที่ดีในการรู้จักประหยัด อดออมค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องออมเงินไว้เยอะๆ อย่างพลอยก็ต้องการที่จะหยอดเงินใส่กระปุกให้ได้มากๆ เช่นกัน นั่นก็เพื่อเวลาที่จำเป็น พลอยจะได้นำเงินในส่วนนี้มาใช้ได้ ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่ยังไงล่ะคะ นี่คือประโยชน์ของการออมเงินค่ะ น้องๆสามารถออมเงินได้โดยรู้จักการวางแผนใช้เงินล่วงหน้า ตั้งใจในการเก็บออมเงิน โดยกำหนดว่าเราจะเก็บออมวันละเท่าไหร่ และซื้อของที่จำเป็นและมีประโยชน์เท่านั้น เรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปแล้วกันนะคะ การออมก็คือ การประหยัด การเก็บสะสมเงินเพื่อไว้ใช้ในยามจำเป็น โดยที่เราสามารถเก็บออมเงินได้ โดยตั้งใจเก็บออมเงิน ซื้อเฉพาะสินค้าที่จำเป็นและมีประโยชน์ และวางแผนในการใช้เงินด้วยนะคะ
ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร่ ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะ ถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้าง เก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพี แต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิด
ข้อหนึ่ง เราสามารถนำเงินที่เหลือมาเก็บออมได้ ข้อสอง หากเราต้องการเงินมาเก็บออม ให้ขอคุณพ่อคุณแม่ ข้อสาม เราสามารถนำเงินออมไปฝากธนาคารได้ ข้อสี่ เราสามารถหาเงินออมได้จากการอดข้าวในเวลากลางวัน
ข้อ ห้า เงินที่เราเก็บออมได้ สามารถนำไปซื้อสิ่งของที่เราจำเป็น
ข้อ หนึ่ง เราสามารถนำเงินที่เหลือมาเก็บออมได้ เป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย เมื่อนำมาเก็บออม จะทำให้เรามีเงินก้อนไว้ใช้ประโยชน์อื่นๆได้นะคะ ข้อ สอง หากเราต้องการเงินมาเก็บออม ให้ขอคุณพ่อคุณแม่ เป็นข้อความที่ผิดนะคะ เนื่องจากเราควรเก็บออมเงินด้วยตัวของเราเอง โดยใช้เงินเหลือเก็บที่ได้จากคุณพ่อคุณแม่ให้มา ข้อ สาม เราสามารถนำเงินออมไปฝากธนาคารได้ เป็นข้อความที่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากการนำเงินออมไปฝากธนาคาร เป็นวิธีการที่ปลอดภัย และเรายังสามารถได้รับดอกเบี้ยจากการฝากเงินด้วยค่ะ
ข้อ สี่ เราสามารถหาเงินออมได้จากการอดข้าวในเวลากลางวัน เป็นข้อความที่ผิด เนื่องจากการซื้ออาหารกลางวันมารับประทานเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เราควรแบ่งเงินที่เหลือแล้วมาเก็บออมจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าค่ะ
ข้อ ห้า เงินที่เราเก็บออมได้ สามารถนำไปซื้อสิ่งของต่างๆที่มีความจำเป็นได้ เป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากประโยชน์ของการออมเงินคือ สามารถนำเงินที่เก็บออมนั้น ไปซื้อสิ่งของต่างๆที่มีความจำเป็นได้ โดยไม่ต้องรบกวนผู้อื่นค่ะ เมื่อน้องๆทราบถึงวิธีที่จะช่วยให้เราออมเงินได้แล้ว ก็นำไปปฏิบัติใช้กันนะคะ ถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดอดออม รู้จักมัธยัสถ์ ไม่ฟุ่มเฟือย และมีวินัยในการใช้จ่ายค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเราจะได้ชื่นใจค่ะ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามนะคะ วันนี้ลาก่อนค่ะน้องๆ
นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะการออมเงินนั้นนะคะทำได้ไม่ยากนะและมีประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ นักเรียนทุกคนสามารถปฏิบัติได้เพราะในแต่ละวันนะคะเราจะมีการใช้จ่ายต่างๆแต่การใช้จ่ายของเรานั้นนะคะเราควรที่จะแบ่งและเก็บเงิน ไว้เพื่อไปหยอดกระปุกนะ เมื่อเราได้รู้จักการออมเงินจะเห็นได้ว่า นะคะการออมเงินจะทำให้เงินของเราเพิ่มมากขึ้นและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในวันข้างหน้า ก็หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ เมื่อปฏิบัติได้ดังนั้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่ชื่นชมของทุกๆคนนะแล้วก็ทำให้คุณพ่อของคุณแม่ของเราเนี่ยมีความสุขด้วยค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ